ครับผมมาทำน้ำพริกกันครับผมน้ำพริกสูตรเชฟเตี้ยครับผมโบ๊ะบะโอ้โหว้ายโอ้โหว้าวว้าวว้าวดูครับผมโอ้ยพริกสองช้อนใหญ่ๆเลยครับผมนี่ครับผม การสไตล์ทำของอ่า พริกพริกป่น ปลาร้านะครับผมพริกป่นปลาร้าของเชฟเตี้ยนะครับผมแดนปลาแดกนะครับผมไม่ใช่ไม่ธรรมดาครับนี่ครับแดนปลาแดกของแท้ครับหนึ่งใส่ลงไปครับผมสองครับผมปลาแดกสองช้อนครับผม โอ้โหโบ๊ะบานเข้าไปครับผมโอ้ยน้ำปลานิดหน่อยครับผมอย่าใส่เยอะครับมันเค็ม <laughs> เพราะว่าปลาร้าเราก็เค็มอยู่แล้วครับผม <laughs> ใส่ลงไปครับผมมะนาวโอ้ยบีบงวดบีบงวด ใส่ลงไปครับผม <laughs> โอ้ย ใส่ลงไปใส่ลงไป นี่ครับผม จะอร่อยขาดไม่ได้เลยครับผมผู้ใหญ่ชูครับผม ผู้ใหญ่ชู มาแล้วครับผมผู้ใหญ่ชูมาแล้วครับผม ผู้ใหญ่ชูใส่มากอร่อยมากครับผมใส่น้อยอร่อยน้อยครับหนึ่งเลยครับผม หนึ่งหนึ่งครึ่งนะครับผมหนึ่งครึ่งประมาณนี้เลยนะครับผมใส่มากไม่ดีครับผม <laughs> มันจะหวานครับผม แต่อร่อยนะครับผมขาดไม่ได้เลยครับผมนี่ครับเป็นน้ำพริกสูตรของเอ่อเชฟเตี้ยแดนปลาแดกนะครับเพื่อนๆโอ้โห คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับผม กับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมข้าวสวยร้อนๆคือข้าวสวยนี้มาจากทุ่งมหาสารคามนะครับผมโอ้ยโบ๊ะบ้าเลยวันนี้ครับผม โอ้ยดูครับพริกแดงครับนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมรับประกันความอร่อยอร่อยอร่อยมากมายบรรยายไม่ถูกแน่นอนครับผม <laughs> ทำเองกินเองใครบอกไม่อร่อยก็บ้าไปแล้วครับผมนี่ครับผมจะเป็นเนื้อครับผมเนื้อทอดครับผมเนื้อทอดครับผมตัวนี้นะครับผมไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับความแข็งครับผมฟังเสียง กัดทีเดียวฟันแทบร่วงครับผม นี่ครับตามด้วยนี่ครับผมโบ๊ะบ้าครับผมมะเขือสองลูกครับผมโอ้ยนี่มะเขือสองลูกแล้วก็นี่มะเขือพวงหรือมะแข้งมะแข้งครับผมมะแข้งมะแข้งบ้านนอกเรานะครับผมมะแข้งนี่ครับผมอร่อยอร่อยนะครับผมนี่มะแข้งโอ้โหวันนี้ วันนี้ก็เตรียมของไปกินอ่า ของนี้ไม่ใช่เตรียมไปไหนนะครับผมเตรียมไปกินในห้างนะครับผม <laughs> ไม่ไหวครับผมกับข้าวในห้างแพงมากๆเลยนะครับผม <laughs> เราต้องกินแบบนี้เลยครับเพื่อนๆโอ้โห มันมีอย่างหนึ่งผมเอาไว้ไหนตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โห นี่ครับผมหมักแนบหมักแนบนี่ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยโอ้ย กับข้าวแสนที่จะหรูหรา หรูหราจริงๆครับผมเตรียมกับข้าวอ่ากลางทุ่งนาไปกินกลางห้างครับผม <laughs> มีใครไม่มีครับมีผมคนเดียวนี่แหละครับ <laughs> ดีครับผมมันจะนึ่งข้าวเหนียวอยู่ครับผมนึ่งข้าวเหนียวไปปั้นกลางห้างเลยนี่ครับนี่เป็นข้าวสวยนะครับข้าวสวย ข้าวสวยกินน้ำพริกตาแดงครับผม น้ำพริกปลาร้านี่นะครับผมกินกับข้าวสวยโอ้โหกับแก้มอย่างดีเลยครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับกับข้าวอย่างนี้สุดยอดแล้วครับผมครับผมแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องป้องปายขอบคุณมากๆนะครับผมทุกท่านนะครับผมที่รับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดกด subscribe ด้วยนะครับผม
มาออกมาครับผมทำเสร็จแล้วก็ต้องมาครับผมทานกันต่อครับทานที่ห้างครับผมโอ้โหนี่ครับมาทานข้าวห้างนะครับผมแต่แต่ข้าวนี่ครับผมเป็นภัตตาคารนะครับผมภัตตาคารเถียงนาครับผมแต่มาทานที่ห้าง <laughs> ครับผมกินแบบกินกินแบบหรูๆนะครับผมหรูๆกินหรูหรา นี่ครับกินแบบสบายๆหรูหราครับผม <laughs> เราเด็กบ้านนอกไม่ต้องไปอายครับผมกิน กินกินกินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินครับผมนี่ครับผมอร่อยมากมายครับมันอยากไม่ถูกครับผมนี่ครับผมมะเขือพวงครับโอ้โหอร่อยมากๆเลยครับผมมะเขือพวงนี่มาจากนครนายกนะครับผมป้าเอามาให้มาครับผม <laughs> อร่อยมากมายบรรยายไม่ถูกครับเพื่อนๆ <laughs> นี่ครับผมหมักแนบหมักแนบหรือน้ำเต้านะครับผมน้ำเต้าน้ำเต้าต้มนะครับผมนี่ก็มาจากนครนายกเหมือนกันครับผมโอ้โหเป็นผักปลอดสารพิษนะครับผมโอ้โห กินได้ เต็มปากเต็มคำครับกินแบบอ่าได้แบบ อร่อยอร่อยแบบบริสุทธิ์ใจครับผมนี่ครับมะเขือก็มามาจากนครนายกเหมือนกันครับผมกรอบอร่อยครับผมโอ้โหมาครับผมทานด้วยกันครับผมนี่ครับ เรามากินข้าวห้างนะครับเพื่อนๆแต่ภัตตาคารเถียงนาครับผมอาหารบ้านๆไปกินบนห้าง อร่อยเหมือนเดิมนี่ครับมะเขือโบ๊ะบะจิ้มครับพริกนี่โอ้โห อร่อยมากๆเลยครับผม <laughs> แซ่บๆครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมคลิปครับผมคลิปบ้านๆเด็กบ้านนอกแต่กินข้าวในห้างนะครับผมห้างแบบ สบายๆครับผมขอบคุณครับ
บ๊ายบายคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายปูนปูนทานข้าวในห้างกันครับ